To provide a very good model for our language.
แปดก็จะผู้เข้ารับการอบรมก็จะได้ ซึ่งก็จัดการอบรมณที่แห่งนี้นะคะ ก็ทราบมาว่า เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน นางจตุพร โรจนพานิชกล่าว
ท่านได้ให้เกียรติพวกเราค่ะ โดยท่านได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการการเรียนรู้ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ในสถานรองรับเด็กนะคะ แล้วก็นอกจากสถานรองรับเด็กแล้วนะคะ ก็ยังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยค่ะ ที่เข้ามาร่วมโครงการในวันนี้ค่ะ กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ในสถานรองรับเด็กของเราภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ เรายังมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กนะคะ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขอบคุณในความร่วมมือของสมาคมมอนเตสซอรี่ทั้งในระดับสากลแล้วก็ในระดับประเทศไทยค่ะ ที่มาร่วมลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัยของไทยนะคะ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ ในระยะยาวแล้วก็ในปัจจุบันด้วยนะคะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นอย่างสูงนะคะ ในลำดับถัดไป นางกานิกาบัตนะคะกล่าวถึงการดำเนินงานและทิศทางความร่วมมือขอเรียนเชิญค่ะ
ถ้ากระทรวงไม่ได้สามารถที่จะดูแลเด็กที่เข้าถึงยากนะคะ เด็กเหล่านั้นก็จะไม่มีโอกาส นั้นทุกท่านที่อยู่ในกระทรวงนะคะ เจ้าที่ทุกท่านเนี่ยต้องขอขอพระคุณท่านแทนเด็กๆเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง แทนสังคมนะคะที่มีความยากลำบากในการที่จะช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นสมาคมมอนเตสซอรี่แห่งประเทศไทยนะคะ เรามีเป้าหมายเดียวกัน เรามีเป้าหมายร่วมกับองค์กรนานาชาตินะคะ ทั้งยูเนสโกทั้งยูนิเซฟนะคะทั้ง ซี มี โอ ที่มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยได้ดีกว่านะคะ เนื่องจากความเป็นไทยของเรา เนื่องจากจิตใจที่งดงามของประเทศ
กลและสมาคมมอนเทสซอริแห่งประเทศไทยค่ะ คือค่ะ ขอความกรุณา ส่วนลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการถ่ายภาพของผู้แทน เอ็ม ไอ ที on the stage for a photo session.
ครับผมขอมองกล้องครับพร้อมครับหนึ่งสองสามโอเคครับได้ครับทุกท่านมองกล้องครับผมพร้อมครับ ครับผมหนึ่งสองครับหนึ่งสอง
ค่ะและ
สาม
ชุดถัดไปนะคะรบกวน
ได้ครับทุกท่านมองกล้องครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสอง
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สิ่งเดียวที่ประเทศไทยจะไปแข่งขันเขาในเวทีโลก เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันคือทุนมนุษย์ครับ ไม่มีอย่างอื่น เราไม่มีป่าไม้แล้ว เราไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอื่นแล้ว เรามีแต่ต้องทำยังไงทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด จะได้รับการจัดสรรแล้วก็บริหารแล้วก็พัฒนาให้มีมูลค่าสูงสุด ก็ต้องผ่านทุนมนุษย์คือคนครับ ขยายครู ให้สามารถไปเป็นครูสอนต่อเนื่องได้อีกนี้ต้องทำต่อเป็นระยะ ห้า ปีให้เห็นผลทั่วไปหมด แล้ววันนี้ For your program, your approach, and we believe that within three years we can strengthen and we can lay a very strong foundation for Thai children. ครับเขาบอกนี่คือมันฝรั่งนะครับ
Mushroom.
Mushroom นะครับก็ คือ
Why we have to use it?
เห็ด
มือตาประสานกัน
เนี่ยก็คือการ
อันนี้เป็นส่วนของการเรียนรู้ด้วยการผ่านมือประสาทสัมผัสในส่วนที่เรียกว่าองค์ความรู้ที่มีอยู่ในโลกนะคะเป็นมิติเป็นรูปร่างนะคะเป็นสีนะคะแล้วก็การที่ทำงานด้วยกันเนี่ยนอกจากเด็กจะรู้จักว่าอะไรมันสามารถไปด้วยกันได้คู่กันได้หรือว่า
รูปทรงไหมคะ
ใช่เป็นรูปทรงค่ะแล้วก็สิ่งที่ต่างกันเหมือนกันองค์ความรู้เหล่านี้นำไปสู่สมองโดยไม่ต้องพูดนะคะฉะนั้นก็ไปสู่ความสามารถทางสมอง intelligence.
New types teachers.
Yes, we can do that to to every
We have thirty-six thousand.
เด็กเด็กชาติพันธุ์บอกว่า
We, we accept the challenge.
Opportunity for A M I to raise funds for poor children, providing the course to the rich family, which ten years old can never do anything like this.
Yes, that's exactly right.
And then we can get the tuition fees and we pay for the teachers to.
We can do things in partnership.
Yes. Yes.
ไม่ได้เรียนจากกระดาษใช่ค่ะเรียนจากของ
ค่ะค่ะ
So uh, the minister want the sport to be inspired to the youth.
Yes.
Uh,
It's definitely a
we, we, we working with the, uh, the coach.
การที่พัฒนาลูกหลานเรานะครับ ที่สมาคมมอนเทสซอรี่สากล แล้วก็สมาคมมอนเทสซอรี่แห่งประเทศไทย ได้ทำมานานแล้วในประเทศไทยนะครับ แต่เราก็ทำแบบหยุดหยุดเดินเดิน วันนี้กระทรวงพม.มีโครงการเพชรน้ำหนึ่ง แต่เพชรน้ำหนึ่งนั้นไม่ได้หมายความว่า จะสร้างแค่คนคนเดียว จะสร้างทุกคนให้เป็นเพชรน้ำหนึ่ง ด้วยการที่วันนี้เราฝึกครู เยอะมาก แล้วก็จะขยายการฝึกครู แล้วการสอนเนี่ยสอนให้เด็กเนี่ยพึ่งตนเอง สัมผัสกับธรรมชาติ คิดเป็นสำคัญคือ รักษาความเป็นมนุษย์คุณธรรมศีลธรรมไว้ให้ได้ ฉะนั้นเราก็ร่วมกันกับ สถานสมาคมนะครับมอนเทสซอรี่แห่งประเทศไทย แล้วก็สากลว่าเราจะนำหลักสูตรเขาเนี่ยมาฝึก อบรมครูพี่เลี้ยงนะครับ แล้วครูพี่เลี้ยงก็จะไปดูแลเด็กๆของเรา การลงทุน กับเด็กเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน ยาวที่สุดดีที่สุด แล้วประเทศไทยนั้นต้องแข่งขันด้วยทุนมนุษย์กับต่างประเทศ ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น ฉะนั้นเราต้องไม่ละเลยในการสร้างเด็ก ให้มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจ เป็นประโยชน์ต่อสมองต่อการพัฒนา เด็กที่ขึ้นมีอายุขึ้นมา ก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ ยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมานานประสบผลสำเร็จ แต่เราจะไม่ทำเพียงแค่ที่เดียว จะทำทั้งประเทศ และให้โอกาสเด็กทั้งประเทศ โดยเฉพาะเด็กที่ขาดโอกาสไม่มีโอกาสเนี่ยจะได้รับการศึกษาการสั่งสอนอบรม ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ของพม.เท่านั้น เราก็จะไปเป็นพันธมิตรกับศูนย์เด็กเล็กในท้องถิ่นต่างๆ ที่มีความพร้อมมีความสนใจ รายการนี้จะไม่บังคับนะครับ แต่เป็นการที่ว่าถ้าคุณอยากพัฒนาลูกหลานคุณให้มีคุณภาพ ให้มีความพร้อม มาที่เรา เราไม่ปฏิเสธ เพราะว่าพันธกิจหน้าที่หลักเราคือการพัฒนาทุนมนุษย์คือเด็กตั้งแต่แรกเกิด คือการสอนเด็กเนี่ยไม่ใช่เป็นการเฝ้าเด็กนะครับ เป็นการพัฒนาเด็ก คุณจะเห็นเครื่องมือที่เขาทำเนี่ยเขาสอนแต่จับสองนิ้ว จับสามนิ้ว จับห้านิ้ว แล้วจับทุกอย่างใส่ลงไปนะครับ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งการสัมผัส เรื่องที่สองคือธรรมชาติ ผัก ผลไม้ที่เข้ามาเนี่ยให้คุณไม่ใช่ว่าแค่ภาพ มีความคม มีความหยาบ มีกลิ่น มีรสเป็นยังไงให้สัมผัสได้จริงนะครับ แล้วจะทำให้เด็กเนี่ย ไม่ต้องจำแต่เรียนรู้แล้วก็ โตไปกับมันนะครับ อันที่สามจะเห็นว่าเขาจะสอนให้ ปอกกล้วย สอนให้หั่นแตงกวา แล้วก็สอนให้แต่งตัวเอง ก็เป็นการฝึกเด็กพื้นฐานเลยว่าเด็กพื้นฐานนั้นนะเราต้องเลิกเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ให้เด็กนี่พึ่งตนเองได้ ลองผิดลองถูก แต่ต้องมีแนวทางเรื่องของคุณธรรม ความเป็นมนุษย์ศีลธรรม ความถูกต้องต้องมีอยู่ นี่คือสิ่งที่เราจะเน้นครับ คือสิ่งที่ทำอยู่ท่านที่ทำอยู่เนี่ยผมเรียนตรงๆว่าก่อนเกิดเหตุโควิด ก่อนเกิดเหตุที่หนองบัวลำพู เราคาดว่าจะทำได้ภายในสามปี วันนี้ทั้งหมดทำได้ภายในปีเดียว นะครับ เพราะทุกคนนี่มีความกระตือรือร้นรู้แล้วว่าเป้าหมายมีความเร่งด่วนมีความสำคัญมีต้องทำให้เสร็จ นั้นวันนี้สิ่งที่ท้าทายคืออา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น แห่ง ถ้าเราสามารถเปิดทยอยสอนอบรม วันนี้เราก็ได้ครูดีๆทั้งนั้นนะครับ ให้กับ กลุ่มเหล่านี้ก็จะเกิดประโยชน์และขยายผลได้มากขึ้น วันนี้ยังพูดถึงว่าวันนี้มีมาจากดึงอันฮาตีทำดีด้วยหัวใจ ก็จะมีครูฝึกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาช่วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย เมื่อกี้ก็พูดถึงเด็กชาติพันธุ์ ซึ่งมีถึง สามหมื่นหกพันเจ็ดสิบ คน จะต้องเอาครู บนดอยเนี่ย มาทำศูนย์เด็กเล็กตั้งแต่เด็กด้วยครับช่วยพัฒนาครูครับ อย่างอื่นก็สำคัญรองลงมา ระบบนิเวศในการเรียนการสอนเองเหมือนกัน ผมเชื่อว่าเด็กที่อยู่ บนภูเขาบนดอยเนี่ยจะ มีโอกาสดีกว่าเด็กในเมือง เพราะว่าได้เห็นธรรมชาติเห็นของจริง แล้วเขาจะต้องพึ่งตนเองได้มาก นอกจากนั้นเราจะเปิดโอกาสให้กับ ครอบครัวที่พ่อแม่รังแกฉันว่าหัดให้ลูกมาพึ่งตนเอง ตั้งแต่หนึ่งขวบดีไหมสองขวบดีไหมไม่ต้องให้ทำอะไรไม่เป็นเลย เพราะว่า อยู่ใน บ่อแห่งความร่ำรวยความสบายก็ไม่ใช่ เราต้องการให้คนไทยเนี่ยเป็นคนที่ มีศักยภาพสูงนะครับ มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี พึ่งตนเองได้ แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้กับเกิดขึ้นกับเด็กไทย